ยืนยันเปิดตัว OnePlus สิบT วันที่ สาม สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อม UI เวอร์ชันใหม่ OxygenOS สิบสาม ล่าสุดทาง OnePlus สิบT ประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภายใต้คำโปรยที่ว่า Evo Beyond Speed หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีสเปคพร้อมภาพ render เผยออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาครับ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้ยืนยันแล้วว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับชิปประมวลผลตัวท็อปรุ่นล่าสุด อย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และมีสีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีเขียว Jade Green และสีดำ Moonstone Black ส่วนข้อมูลสเปคของ OnePlus สิบT ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันคาดว่าจะมีความจำให้เลือกหลายรุ่นคือ แรม แปด กิก สิบสอง กิก สิบหก กิก เฉพาะรุ่นสีดำ และรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และอาจใช้หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มันพร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ โดยรุ่นเริ่มต้นอาจมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วน Oxygen OS สิบสาม ที่จะเปิดตัวในวันเดียวกันนั้น จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพใหม่ ในส่วนของการเล่นเกม การเชื่อมต่อ โดยจะมีการติดตั้งมาพร้อมกับ OnePlus สิบ Pro ก่อน และจะตามมาด้วย OnePlus สิบT ครับ ซึ่งงานเปิดตัว OnePlus สิบT และ Oxygen OS สิบสาม จะจัดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคมเวลา สิบ โมงเช้า ที่เมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบุคคลทั่วไปสามารถซื้อบัตรเพื่อเข้าร่วมงานได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ